น้องนุ่นไม่ค่อยยิ้ม อาจพี่ๆค่ะอาจจะด้วยความเครียดนะ จริงๆ เพราะว่า กรเจ้านุ่นเยอะเหมือนกันนะกรเจ้านุ่นเยอะกว่า ทุกคนเลยที่เป็นศิลปินผู้หญิงอะกรเจ้านุ่นเยอะนะแค่ฉากเก่าพี่ๆก็ดูดิว่า ไปกี่วรรคกี่บทกี่อันนี้แล้วอะใช่ปะล่ะ กรเจ้านุ่นเยอะ บางเขาแบบบางทีคนเราที่นิ่งๆบางทีไม่ใช่เลยนะ เวลาศิลปินท่านอื่นเล่นอยู่อย่างเงี้ยถ้าเรามีจังหวะนิ่งได้อะเราก็จะนิ่งกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในหัวมันจะแบบ รันสคริปต์อยู่ว่าเออร้องไงร้องไงร้องไงอะไรอย่างเงี้ย ถูกใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูน่าจะเป็นไบโพล่า <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมหัวเราะอยู่แล้วก็ไปร้องไห้เฉย โอ้พี่หมีเกี่ยวข้องสิเธอน่ะ แต่ทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หนูอะ พี่ๆคะหนูอาจจะแบบพูดติดตลกไม่ใช่เลยนะหนูกลัวตัวเองร้องไห้แต่หนูไม่อยากร้องไห้ไงหนูก็เลยแบบ พูดติดตลกไปอย่างนั้นแหละแต่ ใดๆคือ อย่างพี่ที่พี่ๆเห็นเลยว่า มันออกมาดีมากแล้วทุกคนก็แบบ มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าอะเอางี้ดีกว่ามันคือน้ำตาแห่งความปลื้มปิติมากกว่าที่แบบ เรารู้อยู่แล้วว่าพี่ๆแม่ๆทุกคนรักตัวจนรักในตัวเจ้านุ่นภูมิใจในตัวเจ้านุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ศิลปินแบบว่าอย่างพวกหนูอย่างพวกพี่ๆที่เขาได้แบบไม่ค่อย มีชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ รู้สึกภูมิใจที่เฮ้ยมีคนรู้จักนะและอีกอย่างหนึ่งคือเจ้านุ่นพาทุกคนมารู้จักอะไรเงี้ย ทุกคนปลื้มใจใช่ ใช่ครับ